ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเป็นแอปมาใหม่นะครับในส่วนของการดาวน์โหลดเกมทำภารกิจนะครับในการทำเงิน TrueMoney Wallet เราสามารถทำแล้วก็ถอนได้นะครับอยู่ที่ 10 บาทถึง 500 บาทสูงสุดเลย เล่นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยเป็นแอปใหม่เนาะสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับในส่วนของ Android เท่านั้นนะ iOS ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับการดาวน์โหลดนะครับดูในแอปนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในรูปนะครับจะมีขึ้นรูปไว้ให้มีชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถพิมพ์ตามชื่อได้เลย หรือว่าจะดูด้านล่างคลิปก็ได้นะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kitty Play นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลย ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับกดเปิดแอปขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมด 4 เมนู มีบ้านมีแอปของฉันนะครับแล้วก็เป็นแอปของฉันอีก 1 อันนะครับแล้วก็การเชิญเนาะให้เรามากดตรงคำว่าการเชิญนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับในส่วนของการยินดีต้อนรับสู่ Kitty Play นะครับให้เราทำการกดเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับหรือว่าอีเมลของเรานั่นเองกดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลย พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรหัสอ้างอิงของเรานะครับสามารถกดรหัสโค้ดตรงนี้ไว้ได้นะใครที่อยากจะกรอกรหัสโค้ดนะครับก็จำรหัสโค้ดนี้ไว้ได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เรามากดตรงคำว่าบ้านนะครับก็คือเมนูด้านล่างซ้ายมือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับ 5,000 เหรียญทองตรงนี้เราก็กดเคลมรับตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับรางวัลผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกเราก็จะได้รับ 5,000 ฟรีๆเลย ในส่วนของคะแนนที่เราได้รับมานะครับก็จะอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ 5,000 เหรียญทองนะครับในหน้าแรกของแอปนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูตรงหน้าแรกนะครับเมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายมือ ด้านบนขวามือเนี่ยจะมีในส่วนของ Enter Referral Code นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นการกรอกรหัสอ้างอิงของเพื่อนนะครับจะมีเวลาให้เรากรอกหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยกรอกนะครับก็กรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วเนาะกรอกรหัสโค้ดของใครก็ได้มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบ 3 วันเท่านั้นนะถ้าเรายังไม่กรอกนะครับก็รีบเข้ามากรอกนะครับแต่ถ้าเราผ่านไป 3 วันแล้วนะครับมันก็จะหายไปนะครับมันจะมีเวลานับถอยหลังด้านล่างแบบนี้เลย ต่อมาวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของแต่ละเมนูเนี่ยทำอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเกมนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับเกมนี้มีค่าตอบแทนนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองเนี่ย 95,000 นะวิธีการเล่นก็คือกด Play Now ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูในส่วนของตัวภารกิจนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาให้เราทำภารกิจอะไรบ้าง 1 คือการดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราก่อนรับ 1,000 คะแนนนะครับแล้วก็เล่นให้ถึงระดับเลเวล 3 6 9 12 14 20 แล้วก็ 31 นะครับแล้วก็กด Earn นะครับในส่วนของด้านล่างนะครับมันก็จะให้เราดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรานะครับแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับนี่ครับติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแล้วเราก็เข้าไปเล่นทำภารกิจตามที่เขากำหนดไว้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ยังมีอีก1เกมนะครับนี่ครับ 490,000 นะครับเราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับตามระดับเลเวลง่ายๆแค่นี้เลยเนาะสำหรับสายเล่นเกมนะครับเราก็เล่นตามภารกิจนะครับให้ถึงระดับตามที่เขากำหนดถ้าเราเล่นครบตามกำหนดนะครับเราก็จะได้รับคะแนนนะครับก็มีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับคะแนนก็ต่ำๆหลักหมื่นนะครับสูงสุดก็9ล้านคะแนนนะครับผม9ล้าน8แสนคะแนนเรากดดูนะครับว่ามีภารกิจอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็1เลยนะครับเล่นให้ถึงตามจำนวนนะครับอันนี้คือเวลานะครับอันแรกนะแล้วก็ระดับเลเวลสูงสุดที่90นะครับน่าจะค่อนข้างยากนะให้ระดับเลเวลถึง90เนี่ยเพราะว่าการเล่นเกมให้มันเลื่อนระดับเลเวลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเล่นนะครับอันนี้1ล้านคะแนนนะครับผม1ล้าน600คะแนนนะอันนี้ก็เป็นการเล่นเหมือนกันนะครับระดับสูงสุดที่ 2,000 เลเวลนะครับผมใครที่อยากจะทำอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาว่างมากๆนะครับส่วนเกมนี้นะครับผม114ล้านคะแนนนะครับอันนี้ก็น่าจะยากเหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ยมันให้คะแนนเยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของการเติมเงินในเกมด้วยนะครับอยู่ที่เกือบ5ดอลลาร์นะอันนี้ก็ไม่ควรที่จะทำนะครับเพราะว่ามันเสียเงินในการทำภารกิจนะครับซึ่งมันมีหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับดูจากคะแนนเนี่ยก็ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูงเลยบางเกมนะครับอันนี้ก็9ล้าน8คะแนนนะครับผม7ล้าน7แสนนะครับอันนี้ก็ให้เราดูนิดนึงว่าตัวเกมที่เราดาวน์โหลดเข้ามาเล่นเข้ามาทำเนี่ยมันจะต้องเติมเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าถ้ามันต้องเสียเงินเนี่ยเราไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับจากที่ผมเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็มีค่อนข้างหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ดูจากคะแนนเนี่ยก็ถือว่าได้รับเยอะเหมือนกันนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยไม่น่าจะพลาดนะสำหรับเกมแนวนี้นะนี่ครับดูจากคะแนนเนี่ยก็ต่ำๆที่เลื่อนลงมาเนี่ยก็เห็นแค่ 90,000 นะครับที่ต่ำสุดนะครับหลักแสนหลักล้านเนี่ยเราพอจะทำได้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็น4ล้านขึ้นไปเนี่ยก็ควรที่จะดูก่อนว่ามันต้องเติมหรือเปล่านะครับประมาณนี้ลองเลื่อนดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับตัวเกมจากที่เลื่อนลงมาเนี่ยก็ถือว่ามีเกมเยอะนะเกิน20เกมแน่นอนนะครับในการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับในส่วนของเมนูที่2นะครับแอปของฉันนะครับก็คือแอปที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันก็จะขึ้นรวมตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับต่อมาเป็นแอปของฉันอันที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับ True Money Wallet นะครับ10 บาทครั้งเดียวนะครับจะแลกได้แค่1ครั้งเท่านั้นสำหรับรายการ10 บาทถ้าหากว่าเราแลกไปแล้วเราจะไม่สามารถแลกซ้ำได้นั่นเองนะครับจะต้องมีเหรียญทองอยู่ที่ 140,000 นะครับจากตัวเกมในหน้าแรกเนี่ยถ้าเราทำ1แอปเสร็จภายใน1วันเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลยนะขั้นต่ำ10 บาทแลกได้เลยนะครับ20 บาทนะครับผมก็เรียงไปนะครับถ้าเราถอน10 บาทไปแล้วก็จะเริ่มต้นที่20ถึง 500 เลยนะครับคะแนนเนี่ยก็ตามจำนวนที่เขาระบุไว้ได้เลยครับต่อมานะครับผมในส่วนของจอยเกมตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้นะครับแล้วก็กดเปิดนะครับกดเปิดไปนะกดเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็กดย้อนกลับนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราด้วยนะครับแล้วก็สามารถเลือกแล้วก็ทำภารกิจได้ครับผมแล้วแต่เราเลือกตามความถนัดของเราได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่การเชิญเพื่อนนะครับในการเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นรหัสอ้างอิงของเรานะครับก็ฝากรหัสโค้ดนี้ไว้ด้วยนะการเชิญเนี่ยเชิญง่ายๆเลยนะครับกด invite นะครับตรงนี้นะครับกดปุ๊บเนี่ยมันสามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยจะเป็น Facebook Messenger Line YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำต่อได้ขึ้นอยู่กับการแนะนำของเพื่อนๆเองว่าจะทำอย่างไรนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 30% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับก็ไม่แน่ใจว่าดาวน์โหลดครั้งแรกเนี่ยเราจะได้รับรายได้เท่าไหร่นะครับแต่เขาระบุไว้แค่ 30% เนาะจากการทำภารกิจนั่นเองนะครับก็แอปใหม่ประมาณนี้นะครับดูจากการดาวน์โหลดเนี่ยได้รับคะแนนค่อนข้างสูงเลยนะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับสายชอบเล่นเกมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับในส่วนของคลิปการถอนเงินรอในคลิปถัดไปได้เลยนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปการถอนให้เมื่อถึงยอดขั้นต่ำนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ